เหยื่อออกมาเปิดใจแฉนาราเคปกระเทยครับทุกคน ล่าสุดก็กลายเป็นกระแสดราม่าอีกแล้ว ร้อนแรงอีกด้วยนะครับสำหรับนาราเคปกระเทย เนื่องจากว่าผู้ลงทุนกล่องสุ่มนะครับบอกว่าไม่ได้เงินคืนตามกำหนดนะครับโดยนาราเนี่ยจะแบ่งจ่ายเป็นรอบๆ และล่าสุดนะครับผู้เสียหายเนี่ยได้ไปทวงในกลุ่ม จนนาราเนี่ยบอกว่าถ้าอยากได้ให้ไปฟ้องเอานะทุกคน ล่าสุดก็คือเป็นกระแสแบบว่ามาโจมตีนาราอีกแล้วสำหรับข่าวนี้นะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าคนที่ออกมาแฉเนี่ยมีจุดประสงค์อะไร อาจจะไม่ได้เงินคืนหรือเปล่าหรือว่าได้เงินคืนช้าหรือกลัวจะไม่ได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็รอฟังนาราอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะว่าจะออกมาแถลงข่าวยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือสำนักงานข่าวก็คือกำลังตีข่าวแบบเข้มข้นเลย แล้วก็เรื่องของการลงทุนกล่องสุ่มเนี่ยอุ้มมองว่าหลายคนเนี่ยเชื่อถือนะครับเชื่อถือในตัวของเน็ตไอดอลหรือดารานะครับจึงเอานำเงินไปลงทุน แต่พอมันไม่ได้เงินแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีสิทธิ์มีเสียงที่จะต้องออกมาแบบว่า ตกใจหรือว่าออกมาแจ้งความนะครับ เพราะว่าคือถ้าไม่ได้เงินเลยนะครับ มันก็น่ากลัวทุกคนเพราะว่าเราลงทุนไปแล้วถูกไหมครับก็อันนี้ก็เห็นใจทางผู้เสียหายเช่นเดียวกัน แล้วก็เดี๋ยวเรามารอฟังสาวนาราเคปกระเทยด้วยแล้วกันนะครับ